เบิ่งค่ะพี่น้องมาเก็บบักม่วงค่ะ มันหล่นถิ่มมันหลายหลายมันก็หล่นถิ่มค่ะ เขาเจ้าบ่กินกัน แม่นติล่ะ นั่น มันก็เว้า เว้ามันก็จบคำ แตก แม่ มันหล่นค่ะพี่น้องยังใหม่ๆอยู่แม่นติล่ะ เก็บ อืม เก่ง เก็บ อืม